เฮ้ยบอสอยู่โคตรไกลเลย
เติมเงินซื้อสัตว์ขี่แบบพี่มิจ้าน้องสาว ร้าน Roblox Shop ที เอช มี ไอ ดี บวกพาร์ท rate หกถึงเจ็ด และแบบกลุ่ม rate สี่จุดห้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
สัตว์เลี้ยงน่ารักจังเลยครับ
เติม Robux ซื้อสิ ร้านมารุช็อป ไอ ดี บวกพาร์ท rate เจ็ด แล้วก็แบบกลุ่ม rate สี่จุดห้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ชุดสวยปะล่ะ คนรวยเขาเติมซื้อชุดกันครับ ร้านคนบัก ไอ ดี บวกพาร์ท rate หก แล้วก็แบบกลุ่ม rate ห้าถึงเจ็ด ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม All Star Tower Defense นั่นเองนะครับมาแบบนี้นะครับก็เป็นแนวแบบสร้างป้อมนะแล้วก็มีมอนออกมาแล้วเราก็ตีนะครับผมให้มอนเราตีสร้างป้อมตีอะไรเออประมาณนี้นะครับแต่ไม่ได้เป็นป้อมนะครับแต่รอบนี้จะเป็นพวกอนิเมะนั่นเองนะครับผมก็จะมีหลายเรื่องมากๆเลยนะครับอืมเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงรายละเอียดตรงนั้นนะครับอันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับเราจะเล่นให้ดูตอนช่วงท้ายเดี๋ยวเราลงรายละเอียดภายในเกมเนาะเพราะว่าหลายคนน่าจะเล่นเป็นอยู่แล้วแนวนี้เดี๋ยวเราจะพูดเกี่ยวกับเออเรื่องว่าเออเฮ้ยเล่นยังไงอัพของยังไงใส่ของยังไงอันนี้หายังไงอันนั้นหายังไงนะครับผมโอเคอย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราจะสอนเติมโค้ดกันก่อนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่จะเด้งไปอยู่ในรหัสไก่นะครับและเดี๋ยวเราจะเติมให้ดูว่าโค้ดเนี่ยมันได้อะไรบ้างนะครับผมอ่าเราก็เข้ารหัสไก่แล้วเรียบร้อยนี่นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราก็จะสอนวิธีการเติมโค้ดนะครับแล้วโค้ดได้อะไรเราจะบอกนะว่าใช้ยังไงโค้ดอันนี้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคอย่างแรกนะครับเดี๋ยวพี่จะเปิดโค้ดมาให้น้องดูนะนี่มีทั้งหมดตอนนี้นะครับก็คือวันที่ยี่สิบหกนะครับเดือนสิบนะตอนตีสี่กว่าๆนะครับก็มีทั้งหมดสี่โค้ดนะที่เขาแจกนะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมเห็นคำว่า set setting ตรงนี้ไหมเออไอ้รูปฟันเฟืองอ่ะเนี่ยกดเข้าไปครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะให้ใส่ทั้งหมดสี่โค้ดนะครับผมอ่ะพี่ก็จะเรียงเลขไปแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเดี๋ยวพี่จะใส่อันแรกนะครับแล้วพี่จะบอกนะว่าได้อะไรนะครับกดใส่อันแรกนะครับอ่ะกดเข้าไปปุ๊บอืมเห็นไหมเราจะเขียนนะครับว่าเราได้เมฆนะครับหนึ่งอันแล้วได้เพชรห้าสิบเม็ดนั่นเองนะครับผมอ่ะเมฆอยู่ตรงไหนอ่ะโอเคให้เรากดตรงที่อีโมจิตรงนี้นะครับนี่เสร็จแล้วนะครับให้กดตรงเมฆนี่ครับปุ๊บแล้วให้มาใส่ตรงช่องนี้นะครับอ่ะหลายคนใส่ถูกครับแต่มีหลายคนก็ถามเหมือนกันว่าพี่ทำไมผมขี่เมฆไม่ได้อ่าขี่เมฆก็คือให้เรากดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมปุ๊บนี่เราก็จะขี่ได้แล้วครับนี่ขี่ปุ๊บมาเพราะหลายคนถามมาเยอะมากพี่เมฆสีทองหาไงอ่าแล้วหลายคนไม่ได้เติมโค้ดนะครับนี่วิธีการหาเมฆสีทองนั่นเองอ่าแล้วเราสามารถกด Z นะครับเพื่อวิ่งไม่ใช่ Z สิกดชิปนะครับเพื่อวิ่งลดความเร็วนะครับอ่าสมมุติแบบน้องไม่ได้ขี่แล้วใช่ไหมอ่าเดินนี่กดชิปจะวิ่งเร็วเห็นไหมโอเคเนาะเข้าใจกันนะครับต่อมาครับโค้ดที่สองนะครับเดี๋ยวเราก็จะเติมให้ดูเลยว่าได้อะไรเห็นเห็นกันหมดแล้วเนาะอืมโอเคจึ๊บนี่เจ็ดสิบเพชรนะครับผมอ่าโอเคเนาะโค้ดต่อไปเลยนะครับไม่รอช้า จึ๊บอีกเจ็ดสิบเพชรครับผมโค้ดที่สามแล้วนะโอเคโค้ดที่สี่ครับโค้ดสุดท้าย ได้เพชรอีกเจ็ดสิบเม็ดแล้วนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันก็คือเราได้มา หลายเพชรอยู่พอสมควรนะเออก็สามารถไปเปิดสุ่มได้นั่นเองนะครับผมอ่าเพราะเกมแนวอันเนี้ยเป็นเกมแนวที่เปิดกาชาหาของนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่หลายๆคนแบบเขาเรียกอะไรมีตัณหาเขาเรียกกิเลสมันเยอะครับแล้วเขาจะเติมกันนะพี่ก็โดนไปหลายบาทแล้วอ่ะเดี๋ยวเราก็ต้องบอกก่อนนะโค้ดเนี่ยแนะนำให้มาเติมในเซิร์ฟ V นะครับเพราะเซิร์ฟ V เกมนี้เซิร์ฟ V ฟรีนะครับให้น้อง เข้าเซิร์ฟ V นะแล้วค่อยมาเติมนะครับมันถึงจะเติมเข้านะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเรากลับเข้า ไอ ดี หลักแล้วคุยกันถึงเรื่อง ต่างๆกันดีกว่า โอเคเราก็มาแล้วเออแล้วหลายคนก็มีคำถามเยอะมากๆเลยนะเดี๋ยวพี่จะไล่ตอบให้ละกันโอเคอย่างที่สองนะครับก็คือเรื่อง ผมซื้อ game pass แล้วทำไมถึงไม่มีไอตัวนี้ขี่เมฆออกมาอย่างนี้แบบพี่นะครับอ่ะวิธีทำก็คือกดที่ setting เหมือนกันครับเปิดตรงนี้ครับปิดตรงนี้นะเวลาเปิดปิดอย่างนี้อ่ะ เนาะ ตัวเนี้ยมันจะอยู่ตรงที่สองนะครับส่วนอันแรกไอที่ขี่ไหลเนี่ยคือตัวแรกนั่นเองนะครับผมง่ายๆเนาะโอเคหลายคนถามนะเอ้ยพี่ผมเห็นไอ้นี่มันขี่เมฆทำไมของพี่ไม่มีอันนี้คือ game pass นะครับ ต้องเติม game pass เท่านั้นนะหน้าเกมเนาะโอเค ประมาณนี้อ่ะต่อมาครับพูดถึงเรื่องเขาเรียกว่า summon ละกันเออ summon เนี่ยสามารถสุ่มได้ ยังไงบ้างและตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีนะครับอ่ะให้เรากดที่ summon เนี่ย warp มาปุ๊บนี่ครับเขาก็จะมีใช้เพชรนะครับก็คือห้าสิบเม็ด ต่อหนึ่งตัวแต่ถ้าสุ่มสิบเนี่ยจะได้สี่ร้อยห้าสิบนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่า มันอยู่ที่ดวงนะครับบางคนแม่งกดห้าสิบตัวเดียวแม่งก็ได้ ระดับห้าดาวแล้วบางคนแม่งกด สิบเป็นห้า ห้ารอบก็ไม่มีครับก็ก็ก็มีครับอ่ะก็คือ เราสามารถหาได้จาก quest นะครับผมนี่ quest ตรงนี้ quest เลยหามี quest รายวันก็คือนี้นะครับแนะนำให้ทำทุกครั้งนะครับที่เข้ามาเล่น quest รายวันง่ายๆครับผม quest อันนี้ก็มีต่อเนื่องยาวๆนะครับน้องก็ทำไปมันบอกเฮ้ยเก็บเลเวล เออทำ damage evo ผ่านด่าน Infinity อ่ะหมดแล้วแต่นะครับเราก็ทำไปอันนี้น่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับอ่ะต่อมาครับ ก็เกี่ยวกับเรื่อง เออเขาเรียก มีโกนะครับโกเนี่ยก็คือการผ่านด่านนั่นเองนะครับผม ผ่านด่าน story นะเออทุกครั้งที่ผ่านด่าน story จะได้โกนะครับอ่ะหลายคนไปเล่นโหมดเออ Infinity ก็คือโหมดที่มันแบบไม่มีไม่มีวันจบนะครับมันก็ไม่ได้ตังค์นั่นเองนะครับผมให้เน้นเล่น story เพื่อเอาตังค์มาสุ่มหาพวก summon ที่มันเป็นเออไว้อัปเกรดนะครับอ่ะภายในเกมเนี่ยก็จะมีเรื่อง summon ที่สามารถ evo ได้อีกนะครับผมอ่ะ evo คืออะไรก็เหมือนการวิวัฒนาการนะครับผมของแต่ละตัวนะอ่ะนี่สมมุติพี่มีเจ้าโกคูใช่ไหมธรรมดาสองดาวเออสามดาวนะครับ สองสามดาวป่ะวะ อ่าสามดาวนะครับอ่าแล้วเราอยาก อีโว ครับพัฒนาไปเป็นสี่ดาวนั่นเองก็เราดูนะครับว่าต้องการวัตถุดิบอะไรนะครับวัตถุดิบตัวเนี้ยมันก็จะอยู่แบบ story ช่วงแรกๆนะครับอ่าให้เราหานะครับ โกคูเนี่ยแล้วโกคูผมจะหาไงครับ อ่าก็คือจากตรงเนี้ยครับอ่าที่มันเป็นแบบเพชรเนี่ยก็ทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับเขาจะรีนะตอนนี้เหลือยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับพอยี่สิบเอ็ดนาทีปุ๊บเขาจะรีร้านค้าครับรอจนกว่ามันจะออกนะแล้วเราก็ค่อยมาสุ่มเอาเนาะโอเคประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวเราจะ อีโว ให้ดูก่อนเพราะว่าหลายคนงงเรื่องระบบ อีโว นะครับก็กดเข้ามาแล้วก็ อีโว ครับนี่เรามีครบแล้วนะนี่ก็คือพี่มีสามตัวนะครับตรงนี้ นี่สามตัวอ่ะ ตรงนี้นะครับ เราก็ อีโว เลยอ่ะแล้วมันเก่งขึ้นไหมพี่แน่นอนครับเก่งขึ้นและเลเวลจะหายไหมอ่ะอันนี้เราก็ต้องมาดูกันนะพี่มีเลเวลสิบนะครับอ่ะเรา อีโว ดูอ่ะโอเคกด อีโว ไปเลยครับปุ๊บ เราก็กลายเป็นสี่ดาวแล้วนั่นเองครับนี่เราก็จะได้ซุปเปอร์ไซย่าโกคูมานะครับอ่ะนี่ ส่วนซุปเปอร์ไซย่าร่างเนี้ยก็สามารถนิวัฒนาการไปเป็นถึงร่างห้าได้เลยนะครับก็คือห้าดาวนั่นเองอีกร่างหนึ่งนะครับแต่วัตถุดิบอาจจะยากขึ้นกว่าเดิมอ่ะแล้วเราก็ต้องมีโกคูร่างสองอีกหนึ่งครั้งนะครับเราก็ต้องไป อีโว จากร่างสามดาวขึ้นมาเป็นสี่ดาวแล้วก็ อีโว ขึ้นมาอีกอ่าก็เหมือนเป็นการ อีโว เกมมือถือครับใครที่เคยเล่นเกมมือถือที่แบบเป็นตีเป็น turn อ่ะมันจะมีเรื่องระบบ อีโว อย่างนี้อยู่แล้วเนาะเออใครที่ไม่เคยเล่นก็อาจจะงงนิดนึงนะครับผมอ่า แล้วต่อมานะครับก็พูดกันถึงเรื่องแบบเฮ้ยพี่แล้วตัวอะไรอ่ะมันน่าเล่นแล้วมีอะไรที่แบบสามารถรู้ได้ไหมว่าเออเฮ้ยหน้าต่างเกม อะไรมีตัวอะไรกันบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะเปิดเทนโลของเกมนะครับที่ทางเกมเขาทำไว้ให้ดูนั่นเองนะครับผมนี่ เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ให้เนี่ยครับเขาก็จะบอกหมดเลยนะว่าเฮ้ยนี่ระดับห้าดาวนี่สาม สี่ดาวอันนี้สามดาวอันนี้เป็นพวกที่แบบ อีโว ไม่ได้เป็นแค่วัตถุดิบนะครับไว้อยู่ช่องนี้นะเออเขาก็จะบอกหมดเลยนะครับด่านเดิน น้องสามารถเปิดดูได้เลยแล้วเราก็สามารถดูได้บางตัวนะที่มี skill เป็นรูปนะครับนี่สมมุติเราดูนัตสึอ่ะนัตสึมันเป็นเผาแล้วเหมือนจะติด perk อะไรอย่างนี้นะครับอ่า perk ไม่อ่ะบางตัวมันก็อาจจะไม่มีนะครับเพราะว่าเออเขาแบบยังทำไม่หมดนะต้องต้องต้องรอเขาทำนะเนี่ยสมมติแบบตัวนี้เออ ก็อย่างว่านะครับจิมเบก็ยังไม่มีรูปให้ดูนะเราก็รอไปก่อนนะครับเผื่อบางคนแบบเออเฮ้ยสุ่มได้มาเราก็ test เองเลยแนะนำว่า test เองดีที่สุดนะครับผม ตัวไหนดีชอบก็ทำครับประมาณนั้นโอเค ต่อมาเราก็เข้า ถึง เรื่องตรงนี้กันก่อนเพราะหลายคนเนี่ย เข้าไปเรารู้สึกว่าเฮ้ยพี่แม่งโคตรเสียเวลาเลยเออก็คือ เออเขาจะมีตรงหอคอยเนี่ยสุดตรงเนี้ยนะครับอ่า ตรงเนี้ยมันจะเป็นการที่ เอ เอฟ เค นะครับผมอันนี้พี่ไม่แนะนำนะครับให้เข้าไป เอ เอฟ เค นะเพราะทุกๆห้าร้อยวิเนี่ยจะได้ของก็คือจะได้โกกับได้เพชรแต่ถ้าน้องว่างนะครับไม่มีเกมเล่นอยู่แล้วน้องก็สามารถเข้าไป เอ เอฟ เค นะครับแค่นั้นแล้วตรงนี้นะครับก็จะมีร้านขายอีโมจินะเออคลิปนี้ต้องบอกก่อนว่าอาจจะนานนะกว่าจะได้เล่นนี่คงนานอธิบายแบบละเอียดนะครับผมก็นี่เข้ามาซื้อได้เลยครับใช้ห้าร้อยทองนะอันนี้พี่ก็ซื้อไปแล้วท่าทางอันนี้ก็จะมีท่าดีโอโพสด้วยนะเออใครสนใจก็ไปซื้อได้นะครับผมสวยๆทั้งนั้นเลยโอเค เดี๋ยวเราก็พามาเล่นโหมด story ดีกว่าเนาะอืมก็จะเป็นแบบโหมดเนื้อเรื่องนะครับผมโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยก็โอ้โหต้องบอกเลยว่ายากมากนะครับ แต่โหมด Infinity Mode เนี่ยไม่ค่อยแนะนำให้เล่นนะครับแต่ถ้าจะหาวัตถุดิบหรือก็คือหาพวกที่กินกินเออเออ ลืมพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือ summon เนี่ยสามารถมีเลเวลได้นั่นเองนะครับอันนี้เห็นไหม เอส พี มีเลเวลยี่สิบนะครับแต่บางตัวเนี่ยเวลหนึ่งอย่างนี้นะครับ เห็นไหมเออก็เราสามารถกินได้โดยการกดตรงนี้นะครับปึ๊บแล้วเราก็หาวัตถุดิบนะครับที่เราไม่ใช้หรือซ้ำนั่นเองนะครับผมเพื่อเอามากินนะสมมติพี่มีโกคูเยอะเกินไปพี่ก็กินนี่ เนี่ยมากินแล้วมันจะเพิ่มเวลตรงนี้อ่ะกินแล้ว damage เพิ่มเห็นไหมเห็นไหม damage มันเพิ่มถ้าเราออกเห็นไหมมันจะลดอ่ะก็ตามเลเวลนะครับ ก็แนะนำว่าเอาตัวที่มันไม่ค่อย มี evo อ่ะเออกินไปเลยนะครับตัวไหน evo ได้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับเผื่อเราเอาไป evo นะครับผม อ่าเพราะบางตัวเนี่ยดาวมันน้อยแต่มัน evo ได้เป็นยันถึงห้าดาวนะครับเหมือนโกคูอย่างเงี้ยอ่าเนี่ยเราก็ evo แค่แค่นี้แหละ ไม่ใช่กินกินไม่ใช่ evo อ่ะโอเคแล้วเราก็เข้า story นะครับ story เนี่ยต้องบอกว่ายากมากๆนะช่วงเออ เมืองเนี่ยครับช่วงเมืองซ้ายเนี่ยเออคือคือคือช่วงยากเลยแรกๆเนี่ยเราก็เล่นนะครับอ่ะแล้วก็มีหลายคนนะพี่ทำไมผมถึงไปด่านสองไม่ได้เออยังค้างด่านแรกเราไม่ได้กดตรงนี้ปุ๊บแล้วเราจบตรงนี้นะครับให้เรากดเรื่องข้างล่างด้วยมันจะมีเลขหนึ่งเลขสองอย่างนี้นะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับบางคนเนี่ยคือ กดมาเงี้ยปุ๊บแล้วก็เล่นแม่งอยู่ด่านแรกอะด่านเดียวพี่เห็นมีบางคนอะแม่งก็เวลอยู่งั้นอะแล้วมันก็ไม่ไปด่านสองด่านสามนะนี่แม่งแบบเวลห้าเวลหกอะแต่แม่งก็ยังอยู่ด่านแรกเลยแล้วมันก็ถามพี่พี่บอกเอ้า ต้องเลือกด่านข้างล่างด้วยนะครับเออตรงนี้นะเออทุกครั้งที่เราเล่นหนึ่งครั้งก็ผ่านนะครับทุกครั้งที่เราผ่านหก หกด่านนะน่าจะนะครับทุกครั้งที่เราผ่านหกด่านเราจะได้เขาเรียกว่าอะไรไอ้ที่ขี่เนี่ยเออมานะครับอันนี้ก็เป็นของ story แรกนะครับ ก็จะได้เจ้าเออ เขาเรียกว่าอะไรยานฟิเซอร์ปะ เออ หน้าตาประมาณนี้ โอเค นี่ประมาณนี้สวยนะเออก็เดี๋ยวเราพาไปเล่นเลยแล้วกันเดี๋ยวเราถึงเมืองสามแล้วเนาะอันสุดท้ายแล้วแต่เรายังไม่จบนะครับก็จะเจอเจ้า มิสเตอร์ซีโร่เอออ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ให้น้องพี่ลงด้วยนะครับโอเคต้องบอกก่อนนะว่าเล่นอันเนี้ยพี่อาจจะตัดเยอะหน่อยนะเพราะว่าคลิปมันเริ่มนานแล้วเออก็ เราจะเน้นแบบเร็วๆนะเพราะว่าใครก็น่าจะรู้แล้วเล่นอืมเดี๋ยวเราก็จะมาอธิบายข้างในอีกว่ามี เขาเรียกว่าไง summon ที่ตีเป็น เอ โอ อี แล้วก็ตีเป็นหนึ่งตัวนะครับผมอ่า เอ โอ อี คืออะไรตีหมู่ครับผมตีเป็นกลุ่มนะครับอ่า แต่ละตัวเนี่ยเราก็สามารถดูได้เลยไหมนอกเกม จริงๆสามารถดูใน Trello ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครแบบอยากทดลองเองขี้เกียจเปิด Trello นะครับก็ศึกษาเอาเองนะครับอ่าง่ายๆนะครับผมอ่า อันเนี้ยสมมตินี่ โจนาธานของพี่เนี่ยสามารถตีเป็น เอ โอ อี นะครับตีหมู่นะแต่ต้องอัปเกรดถึงขั้นสามนะครับผมถึงจะสามารถตี เอ โอ อี ได้มันก็เกือบทุกตัวแล้วครับที่ตี เอ โอ อี ได้ก็คือขั้นสามนั่นเองอ่าโอเคก็กดเข้าไปปุ๊บนี่เนี่ยตอนแรกเนี่ยมันจะเขียน อย่างนี้นะครับ ก็คือมันตีเดี่ยวนั่นเองนะครับผมอ่ามันจะไม่ตีเป็น เอ โอ อี นะมันจะตีแบบ ฮิตเดียว อืมก็คือตีแบบเป้าเดี่ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะอัพให้จนถึงขั้นสามนะครับ เพื่อเป็น เอ โอ อี นะอ่าเดี๋ยวเราก็เล่น ไปเรื่อยๆเลย เราก็สามารถตั้งป้อมได้นะครับผมตามที่เราวางเลยนะครับแผ่นๆวางไว้นะครับ แล้วมันก็จะมีมอนที่เป็นแบบ summon เนี่ยที่เป็นแบบวิ่งอย่างนี้นะครับ ซึ่งน่าจะมีประมาณสองตัวนะครับ ก็คือนารูโตะตัวนี้ แล้วก็เอเลนนะครับ ที่เป็นไททันนะ เรียกไททันออกมานะครับผม ประมาณนี้ครับ ก็แนะนำประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็คลิป skip ข้ามนิดนึงแล้วกัน โอเค อ่ะโอเค เราก็ มาถึงที่เราสามารถอัพเจ้าโจนาธานนะครับ ให้เป็นเออ เขาเรียกว่าไงตีให้เป็น เอ โอ อี แล้วตอนนี้เรายังไม่เห็นนะครับว่าเขาเปลี่ยนเป็น เอ โอ อี เนาะนี่เขาก็จะบอกนะครับว่าเออเฮ้ยมันจะเพิ่มเป็นอันนี้นะวิธีอัปเกรดนะครับก็ดูตรงนี้นะใช้ตังในเกมตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรากดนะปุ๊บให้เป็น เอ โอ อี เนี่ยเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าตีเป็นแบบธรรมดา อันนี้ก็คือ damage อันนี้ก็คือระยะ อันนี้ก็คือความเร็วของในการตีนะครับเห็นไหมมันตีฮิตเดียว เสร็จแล้วเรากดปุ๊บนี่เปลี่ยนเห็นไหมมันก็จะทุบเป็น เอ โอ อี อย่างนี้นะครับผมซึ่งตัว เอ โอ อี แนะนำนะครับติดกระเป๋ามาทุกครั้งอ่าตัว เอ อี มันอาจจะมีน้อยนิดนึงแต่แนะนำว่าต้องมีติดกระเป๋าทุกครั้งอ่าแล้วน้องจะเห็นนะครับคือมันจะให้แบบ เขาเรียก wave ต่อไปออกเลยไหมอ่าเราก็กดเย็ดไปนะครับมันเดี๋ยวมันก็ออกเองครับมันไม่ได้แบบออกแบบเหมือน Tower Defense Simulator นะครับที่กดปุ๊บแล้วแม่งออกเลยนะครับอันนี้ก็แบบมี delay นิดนึงมันไม่ได้แบบกดปุ๊บออกเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็แนะนำว่าเวลายืนก็ยืนซ้อนๆอย่างนี้นิดนึงนะครับเออสำหรับ เอ โอ อี นะเพราะว่ามันจะทำ damage แบบรัวๆเสร็จแล้วเราก็เน้นตัวตี damage hit เดียวนะครับที่เก่งที่สุดในกระเป๋าเรานะครับมายืนดักตีบอสช่วงท้ายๆนะครับ เพราะ เอ โอ อี ส่วนใหญ่เนี่ยมันตีได้ตั้งแต่ด่านแรกยันถึง wave เกือบ wave สิบห้าเลยนะครับใส่ไว้ ยิ่งจำนวนเยอะมันก็จะยิ่งดีเนาะพี่ก็จะด่านนี้พี่น่าจะใส่ได้ประมาณสักห้าตัวนะครับสำหรับเจ้าโจนาธานนะครับถึงจะผ่านนะอืม แล้วข้างหลังจะใส่เอสรัวๆเลยนะครับเอออ่ะเดี๋ยวเราก็จะตัดไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆละกันนะครับผมอาจจะเร่งคลิปให้ละกันโอเค อ่าโอเคนะครับตอนนี้ก็มาถึงช่วงเขาเรียกว่าใกล้จะจบ หมดของดันนี้แล้วนะครับก็แนะนำนะครับ ว่าให้วางแบบเรียงๆนี้เวลามันหลุดเราจะได้ตีง่ายๆนะครับผมอ่ะก็ มันจะมีอีกจำพวกหนึ่งนะครับก็คือพวกที่อยู่บนเขานะครับมันจะไม่สามารถวางบนพื้นได้นะลืมพูดไปเลยนะครับนี่มันก็จะมีเขาให้เราวางอย่างนี้ได้เลยนะครับอ่ะถ้าขึ้นเขียวๆแปลว่าวางได้นะครับถ้าเป็นสีแดงแปลว่าวางไม่ได้นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่ก็ขอจัดเรียงนิดนึงนะครับเพราะว่าบอสตัวสุดท้ายนี้น่าจะจัดจ้านอยู่นะเห็นเขาว่ากัน พี่ก็จะขอจัดนิดนึงเออ ใส่เต็มกะไม่ให้มันรอดครับ วางจริงๆเนี่ยภายในเกมเนี่ยเขาก็จะมีมอนหลายรูปแบบนะครับพี่ขอไม่ค่อยแนะนำแล้วกันเนื่องจากทุกตัวเราก็น่าจะรู้แล้วเออเพราะมันไม่มีแบบพวกล่องหนหรืออะไรอย่างงี้นะภายในเกมมันเป็นแบบแค่วิ่งไวถึกหรืออะไรเงี้ยมันไม่ไม่จำเป็นนะเออพี่ก็เลยคิดว่าไม่น่าอธิบายหรอก ไม่จำเป็นต้องอธิบายหรอกแต่ถ้าใครอยากรู้นะครับ หรือใครแบบเอออยากให้เพิ่มเติมตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะพี่ขาดตรงไหนไป นะครับผมอืมถ้าดูกันถึงตรงนี้ก็น่าจะดูกันจบแล้วล่ะจังหวะนี้โอเค เราก็จะอธิบายต่อไปเรื่อยๆนะครับอ่าโหเวฟสุดท้ายนานมากมาละเจ้า เอ่อข้อโคได อืมโอ้โหตีไม่เข้าเลยดูดิ เราขายเลยนะครับเอ้ยอ่าเราขายเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ไหวนะ เราต้องขายแล้วมาอัปเกรดตัวละครที่เหลือนะครับ เพราะว่ามันโหดมากๆจริงๆตัวนี้ อืมพี่เขาขออัพเลยนะครับแนวหน้าเรา อืม ก็เล่นคนเดียวเนี่ยอาจจะจบยากนิดนึงนะครับแทบจะเป็นไปได้ยากเลย แบบแนวนี้ โอเค นี่ก็ใส่เต็มนะเออมาสิ มาสิ จะจบไหมไอ้น้องพี่ก็เรียกโคตรนารูโตะมาแล้วนะครับโอเคโอเคคิดว่าจะไม่ผ่านละอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะได้ที่ขี่ไหมโอเค ไม่ได้หรอโอ้โหดันนี้ไม่ได้ที่ขี่หรอเกินไปหรือเปล่าหรือได้นะน่าจะได้แหละพี่เห็น quest อยู่มี quest อยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหมเห็นไหมเราได้ที่ขี่โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ที่ขี่อะไรนะเออเพราะอันนี้ไม่ค่อยเห็นคนขี่เท่าไหร่น่าจะจบกันยากอยู่ถ้าไม่มีของเน้นๆนะครับทุกครั้งที่เล่นในเซิร์ฟ V นะออกมามันจะมาอยู่ในเซิร์ฟธรรมดาอันนี้น่าจะระบบเขายังทำไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ อันนี้พี่รู้สึกแบบมีปัญหามากแล้วพี่ก็ต้องไปรวมตัวกันใหม่นะครับเข้าๆออกเกมแบบ สิบเป็นสิบรอบต่อวันอ่ะเดี๋ยวเรามารับ quest เอ่อ quest กันนะครับนี่อันนี้ก็เราได้เพชรสิบห้าเม็ดนี่ ขี่เมฆหรือเปล่า เฮ้ยเราได้ขี่ทรายอ่ะผมนี่อย่างเท่บอกเลย อ่ะโอเค จุ๊บนี่เฮ้ยในเซิร์ฟมีคนขี่บ้างยังเออน่าจะน้อยนะเฮ้ยโคตรเท่แล้วขี่เองด้วยโอ้โห โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครสงสัยหรือมีปัญหาหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ถามกันได้นะครับผมอืมแล้วพี่เดี๋ยวจะแปะลิงก์ description เกี่ยวกับพวกเทนโลเป็นอะไรนะครับคอมเมนต์ถามมาได้ คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เนื่องจากพี่เพิ่งเคยทำแบบแบบแนวนี้ครั้งแรกนะครับ ก็ช่วยกันแนะนำพี่นิดนึงนะครับเพราะพี่ไม่เคยทำแนวนี้ ส่วนใหญ่จะรีวิวแต่ stand นะครับ รีวิวไอเทมอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ bye ครับผม